อ่ะ มีคนบอกว่า ข้อสอบครูผู้ช่วยยากมาก หนึ่งร้อยข้อให้เวลาสามชั่วโมงนะครับ ชุดนี้มีห้าสิบข้อเราก็จะเซตไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่คะแนน ขออนุญาต เซตเวลาไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับ อ่ะสำหรับแอดต่อให้ห้าสิบข้อแอดจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะ อ่ะเริ่มเลยนะ เริ่มตั้งแต่นับคลิปเลย แล้วเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเรามาตรวจกันว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะอัดวิดีโอพูดยาวๆ แล้วก็คงไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะ ดูดิ เอาสองหมื่นสามพัน สามพัน สามสิบเอ็ด <coughs> วิชิตมากกว่าวิชัยอ่ะแสดงว่าวิชัยต้องมี แสดงวิชัยมีเงินน้อยกว่า เก้าหมื่นกว่านี่เจ๊งเลย เอ่อ ลบกันแล้วเหลืออยู่สามสิบ ง่ายดีนะ หกสิบแปด หารแปดแล้วเหลือเศษสาม อืม ผลคูณของสองจำนวนเป็นร้อยยี่สิบ โอ้ ฮะ เอ้ย อืม หืม โอ้โห ห้าร้อยกรัม ห้าขีด เจ็ดขีด สามสิบขีด เอ่อ สี่สิบห้าขีด เอ่อ โอ้โห ควายเอ้ย สาม สองลิตรกับอีกพันหก โอ้โห เอ้ย เหี้ยอะไรนี้ โอ้โห พันลูกบาศก์เซน นี่น่าจะเยอะสุดว่ะ เอ้ยยี่สิบหกมันตอบอะไรวะเนี่ย ก็สอบปัญญาอ่อนชิบหายเลย แปดเก้าหนึ่งเจ็ดกับสี่แปดหก เอ่อ เป็นเก้าโลกับสามขีด ใช่ปะวะ อ๋อ อันนี้สี่ เก้าโลกับสี่ศูนย์สาม ศูนย์สองนี่มันโง่ๆนะ ตอบมาทำไมวะ เหรียญสิบบาทยี่สิบห้า ห้าสี่ห้าบาทสิบห้า อ๋อ โอเค อันนี้มันหกจุดห้าบาท ลงเจอหกจุดห้า ทำไมคิดเลขผิดปะวะ เอาดิ โอ้โห โอ้โห ว้าว ยากจังเลย สิบนาทีได้ไปสามสิบห้าข้อแล้ว ยังไม่สิบนาทีดีด้วย เอ่อ สมมาตรอ่ะ สามสามสามโอเค สามสามสามปึ๊บ สามสามสามปึ๊บสองห้าแปดโอเค หกเก้า อะไรอ่ะ จำนวนนักเรียนที่ไปทัศนศึกษา โอเค ปสามมากกว่าปหนึ่งเหรอ สิบคน ปสาม มีทั้งหมดเท่าไหร่ สิบสอง สองสี่สิบห้า สิบห้าคูณห้า เจ็ดสิบห้า จริงข้อเนี้ยแม่ <laughs> เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด เจ็ดห้าสามห้า หก สองหนึ่ง เอ่อ ยี่สิบเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคูณสิบสาม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอ้ย โอ้โห ข้ามเหรอเนี่ย ข้อเก็บแต้ม เก้าเจ็ดแปดห้าหก เก้าเจ็ดสิบสาม แปด เจ็ดสิบสาม อะไรวะเนี่ย เจ็ดสี่สี่สี่ โอเค สามพันกว่า ตัดออก สี่พันสี่นี่ห้าพันหนึ่งโอเค ห้าพันหนึ่ง เอ่อเจ็ด แปดพันนี่หมื่นกว่าโอ้ โห เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าหก ห้าหก หกสาม โอ้ อืม อ่ะ ห้าสิบข้อใช้เวลาไปทั้งหมด ประมาณสิบห้านาทีครับ ประมาณสิบห้านาที โอเค เดี๋ยว มาตรวจเฉลยกัน ว่าจะได้กี่คะแนนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแล้วก็ไปเฉลยก่อน มาดูสิ ถูกถูกถูกสี่ถูกห้าถูก หกถูกเจ็ดถูกแปดถูกเก้า เก้า ถูกสิบ ถูกสิบเอ็ดถูก ถูกถูก สิบสี่ถูกสิบห้าถูกสิบหก ถูกสิบเจ็ดถูกสิบแปดถูก สิบเก้าถูกยี่สิบถูก ยี่สิบเอ็ด ถูก ถูก ยี่สิบสาม ถูก ยี่สิบสี่ ถูก ยี่สิบห้า ถูก ยี่สิบหก ยี่สิบหก ผิด ยี่สิบหก ผิด ยี่สิบเจ็ด ถูก ยี่สิบแปด ถูก ยี่สิบเก้า ถูก สามสิบ ถูก สามเอ็ด ถูก สามสอง ถูก สามสาม ถูก สามสี่ ถูก สามห้า ถูก สามหก ถูก สามเจ็ด ถูก สามแปด ถูก เก้าสิบ ถูก <coughs> สี่เอ็ด ถูก ถูก สี่สาม ถูก สี่สี่ ถูก สี่ห้า ถูก สี่หก ถูก สี่เจ็ด ถูก สี่แปด ถูก สี่เก้า ถูก ห้าสิบ ถูก คือได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เต็มห้าสิบนะ อ่ะ คนไม่สอบครูเนี่ย คือคุณบอกว่าร้อยข้อสามชั่วโมงใช่ไหม ไอเนี่ยห้าสิบข้อมันควรชั่วโมงครึ่งเนี่ย ผมทำเสร็จแค่สิบห้านาทีเนี่ย แล้วผิดข้อเดียวด้วย คือผิดข้อยี่สิบหก วิธีการตวงแตกต่างกันคือ กูไม่รู้อะครับ นมสดเนี่ย นมสดมัน อ่า มันก็แล้วแต่อะครับ ไม่รู้ถั่วลิสงงากระจับ เอ่อ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตวงยังไง ข้อนี้คือไม่รู้เลย ก็ผิดก็สมควรนะนะ นะ ข้อนี้ผิดผมว่ามันสมควรนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เอ่อ ก็จะพูดยังไงดีอะ ถ้าข้อสอบไอเนี้ย เว็บจากข้อสอบครู ดอท คอม เป็นแนวข้อสอบบรรจุเอกคณิต มันเป็นแบบนี้จริงๆอะ แล้วคนทำไม่ได้ แอดว่ามันซีเวียมากๆแล้วนะ สำหรับประเทศไทยเนี่ย คือยังบอกข้อสอบแบบนี้ยากอะ แล้ว แล้วบอกว่า เออ คัดแต่ข้อง่ายออกก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างเงี้ยเรียกข้อง่ายหรือเปล่า หรืออย่างเงี้ยเรียกว่ายากสำหรับพวกคุณแล้วก็ไม่รู้ ไอ้เจอโจทย์โง่ๆแล้วบอกข้ามขาข้ามขาข้ามพ่อมึงนี่ คือแอดก็ไม่ได้คิดเลขเร็วอ่ะ ทำไม ห้าสิบ ข้อยังใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีได้อ่ะ ก็ทำให้ดูฮะ ว่าข้อสอบมันเป็นแบบนี้ฮะ ก็ได้ จะได้หาว่าแอดน่าจะเก่งแต่ปาก ก็ ก็ถามจริงคือข้อสอบแบบนี้เอาตรงนะ วัดเด็กประถมมันยัง เด็กยังรู้สึกว่าไปดูถูกเขาเลยอะครับ เด็กที่แอดเคยสอนสอบเข้าสวนกุหลาบอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกกันเลยว่า อย่างเงี้ยยังเด็กก็ยังบอกว่าเฮ้ยดูถูกเขามากเลยนะ ออกแบบเนี้ย แอดว่าข้อสอบแบบนี้วัดแบบเด็กป ปสามกำลังดีนะ ปสอง ปสามกำลังดี แต่แปลกตรงที่ว่าเอามาวัดคนที่จบมหก แล้วก็ไปเรียนต่อระดับปตรีนะครับ จนได้สอนหนังสือแล้วจนมาสอบครูผู้ช่วยอะไรแบบเนี้ย มันดูถูกความสามารถเกินไปฮะ อันนี้ไม่ใช่ภาคกนะครับ ภาคขอก็คือวิชาเอกเลยนะครับ นี่คือวิชาเอกเลยนะ จากเว็บแนวข้อสอบบรรจุของสอบครู ดอท คอม นี่ เอามาทำให้ดูเลยนะ ถามว่าแอดแอบดูเฉลยก่อนหรือเปล่า ไม่ฮะ ไม่รู้เลยว่ามีเฉลยด้วย จนมาทำข้อ สี่สิบเก้า เอ๊ะ เห็นคำว่าเฉลยก็เลยอ่ะ ปิดปิดไว้ก่อน ปิดปิดไว้ก่อนนะ ก็เรียวๆฮะ ถ้าดูเฉลยจริงก็คงเต็มทุกข้อเนาะ แต่ว่าเราผิดข้อแบบไม่รู้อะ ยี่สิบหก คือจะว่าแอดโง่ก็ได้ เออ ก็ตามเหอะ เพราะว่าเวลาแอดไปซื้อข้าวสาร แอดซื้อเป็นกระสอบ ถั่วเหลืองแอดซื้อเป็นกระสอบ งาเป็นถุงเล็กๆอะครับ เป็นถุงเล็กๆ ขายใน Shopee ขายในโลตัสก็มี นมสดซื้อเป็นกล่อง แต่ว่าวิธีการตวงก็คือเป็น เอ็ม แอล มิลลิลิตร น้ำมันดีเซลเนี่ย ไม่รู้อะ เวลาถ้าพูดถึงสเกลใหญ่เป็นบาเรล มันก็คงไม่ได้ใช้เป็น เอ็ม แอล มันก็เลยตอบข้อนั้นไป น้ำตาลทรายข้าวเปลือกข้าวสารนับเป็นกิโลอยู่แล้วก็ไม่ตอบ ถั่วลิสงงากระจับ ตอนแรกก็คิดว่าเออมันคงเป็นกิโลมั้งแต่งาเป็นถุง ไม่รู้เหมือนกัน เวลาเราพูดคุยกันเราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้วิธีนี้เรามองเป็นแค่ของเหลวก็เป็น เอ็ม แอล หรือถ้าเอาชัวร์เป็นกฎทรงมวลก็เป็นกิโลอะ ชัวร์สุดแล้วกฎทรงมวล เรียนเรื่องไอ้ ไอ้เลอหลักเลอชาเลอตีเยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วในวิชาเคมีคือไม่มีกฎทรงปริมาตรมีแต่กฎทรงมวลนะครับ แอดก็เลยตอบมั่วๆไป ก็ให้ดูนะว่าข้อสอบเป็นแบบนี้จริงๆนะ เดี๋ยวหาว่าแอดบูลลี่ ซึ่งมันก็ง่ายกว่า A level มหก ของจริงๆอะครับ อ่ะ โอเค ก็แค่นี้ครับ ผิดก็คือผิดครับ ไม่ ไม่ตัดต่อเทคเดียวเลยนะ เรียว เรียวๆนี่แหละ ครับ สวัสดีครับ